ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังคงมีอยู่และจะยังคงมีปัญหาต่อเนื่องรุนแรงขึ้นอีกในอนาคต ส่วนหนึ่งก็เกิดจากมนุษย์ของเราเองที่ใช้บริการจากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ถึงเวลาหรือยังที่เราต้องตั้งคำถามกับตัวเราเองว่าเราจะหยุดการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้หรือไม่ ขณะนี้ประเทศเรายังคงต้องการนักอนุรักษ์ฟื้นฟูและจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีศักยภาพและสามารถจัดการกับปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างบูรณาการได้ ดังนั้นภาควิชาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก เป็นหลักสูตรที่มีความต่อเนื่องกันในแง่ขององค์ความรู้เพื่อการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อีกประการหนึ่ง ชื่อหลักสูตรของเรานะคะ จะเป็นหลักสูตรที่สอดคล้องกับพันธกิจของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง หลักสูตรของเราทั้งสามระดับจะสร้างบัณฑิตรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพสูง ให้แก่ประเทศไทย เพื่อจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งรองรับยุทธศาสตร์แห่งชาติต่อไปค่ะ
หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีจุดเด่นที่ความหลากหลายและการครอบคลุมเนื้อหาสาระในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรดินน้ำอากาศป่าไม้รวมไปถึงเทคโนโลยีการจัดการสิ่งแวดล้อมโดยปรัชญาของหลักสูตรมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีองค์ความรู้และทักษะทางด้านวิชาชีพสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพบนพื้นฐานองค์ความรู้ที่ถูกต้องและทันสมัยต่อเหตุการณ์โดยคณาจารย์ของหลักสูตรมีความหลากหลายทั้งในเรื่องของความรู้ความสามารถทักษะในด้านการวิจัยครอบคลุมเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรกายภาพทรัพยากรชีวภาพเทคโนโลยีการจัดการของเสียการบำบัดมลพิษ การติดตามเฝ้าระวังผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมและสุขภาพรวมไปถึงเทคโนโลยีสีเขียวและพลังงานสะอาด จึง มั่นใจได้ว่าบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรจะมีความรู้และทักษะที่เป็นกำลังสำคัญทางด้านทรัพยากรบุคคล ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สามารถออกไปปฏิบัติงานรับใช้สังคมทั้งในระดับท้องถิ่น ระดับชาติ และระดับสากลให้เกิดประโยชน์ได้อย่างแน่นอน
จากการพัฒนาหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรามีความคาดหวังว่าบัณฑิตที่จบไปจะสามารถปฏิบัติงานตามหลักคุณธรรมและจริยธรรม แสดงออกถึงความรู้ความสามารถและทักษะในการปฏิบัติงาน แสดงออกถึงความสามารถในการทำงานเป็นทีม มีความเป็นผู้นำ บัณฑิตสามารถบูรณาการความรู้และเทคนิคการวิจัยในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง แสดงออกถึงความโดดเด่นทางวิชาการทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติ ใช้ทักษะทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญ บัณฑิตสามารถแสดงออกถึงความสร้างสรรค์ในการสร้างสรรค์เทคนิคหรือต่อยอดองค์ความรู้ต่อไปได้ในอนาคต